สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้จะพาคนมาดูสวนป่าหลังบ้าน ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสวนป่าที่ผมปลูกไว้เนื้อที่ประมาณ1ไร่นะครับ ซึ่งจะอยู่หลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็นเขตรั้วนะครับ หลังจากอันนี้จะเป็น ตัวบ้านนะครับหลังบ้านเลยนะครับ ก็ เดินออกมาชมนะครับถามว่าทำไมถึงมีรั้วนะครับ แต่ก่อนที่จะมีเท่านี้นะครับ ต่อมาได้ซื้อเพิ่มครับตรงนี้ จะเป็นที่เราซื้อเพิ่มประมาณ1ไร่ครับ ที่เราซื้อเพิ่มตรงนี้ผมก็เลยเอามาปลูกเป็นสวนป่านะครับ ดังนั้นออกจากหลังบ้านมานะครับนี่คือ ตัวบ้านนะครับ ออกจากหลังบ้านมาก็เป็นสวนป่าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นมะค่าแต้ครับ ที่มันเกิดชิดๆกันนะเพราะว่า ตรงนี้แต่ก่อนเราเอาไว้เพาะ ต้นมะค่าแต้นะครับ ก็คือเอาถุงมาวางไว้นะครับ ทีนี้ บางต้นรากมันลงดิน ผมก็เลยไม่ดึงออกนะครับ ก็เลยปล่อยให้มันโตเลยนะครับ มันก็เลยจะเกิดชิดกันแบบนี้นะครับมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่รุ่นนี้ก็อายุประมาณ3ปีแล้วนะครับเนี่ย ก็ปล่อยมันเกิดตามธรรมชาติเลยนะครับ เพราะว่า เราเน้นสร้างธรรมชาตินะครับตัวไหนที่มันเกิดก็ให้มันเกิดเลยนะ มะค่าแต้แถวเนี้ยมันก็จะชิดกันมากเลยครับ ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันโตตามธรรมชาตินะครับ อีกอันนึงก็จะเป็นกะพี้เขาควายครับเหมือนกันครับตัวเนี้ย กะพี้เขาควาย ก็เอามาเพาะต้นกะพี้เขาควายนะครับ พอมัน บางต้น รากมาลงดินก็เลยปล่อยให้เลยนะครับเนี่ยนะครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ ก็เลยเกิดชิดกันแบบนี้นะครับนี่ก็ปล่อยให้เกิดตามธรรมชาติเลยนะครับ ซึ่งแสดงว่ากะพี้เขาควายเนี่ยมันจะโตดีกว่ามะค่าแต้นะครับเพราะว่า มะค่าแต้กับกะพี้เขาควาย2ต้นเนี้ยเราปลูกไว้พร้อมกันนะครับนี่ครับ ก็ เกิดตามธรรมชาติครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ทางเดินที่เราจะเอาไว้เดินชมต้นไม้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกเพิ่มครับนี่จะเป็น อันนี้จะเป็นผักติ้วครับผักติ้วเอามาปลูกไว้เพิ่มนะครับ นี่ครับตรงนี้ ก็ มาดูปลากับต้น พฤกษ์ครับอันนี้เกิดเองนะครับ เราไม่ได้ปลูกใช่ไหมครับอันนี้ยังถุง นี่อันนี้ก็เหมือนกันครับ เราเอาวางไว้เฉยๆครับ แต่ว่ารากมันลงดินก็เลยปล่อยเลยนะครับ ถุงดำมันอยู่เลยนะครับเนี่ยมันทะลุรากนะครับรากมันทะลุถุงแล้วก็ โตนะครับนี่ครับ รุ่นนี้ก็อายุประมาณ4ปีครับต้นไม้แถวนี้นะครับ สวยมากครับนี่ก็เป็นทางเดิน ส่วนกระถางตรงนี้ครับ แต่ก่อนเราปลูกมะนาวนะครับต่อมาเรารื้อมะนาวออกนะครับ ก็เลยเอามะม่วงมาปลูกนะครับ การปลูกใส่กระถางก็คือ เราไม่ต้องการให้มันโตมากนะครับ แล้วก็ตัดแก่งกิ่งเอานะครับอันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศครับของ สวนป่าผมเองนะครับเนี่ย นี่เป็นประดู่ป่าอันนี้จะเป็นต้นคูนก็มีครับต้นคูนนี่เกิดเองไม่ได้ปลูกนะครับ จะมีทั้งไม้เกิดเองไม้ปลูกก็มีครับอันนี้เป็นไม้ที่เรา ส่วนเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเกิดเองนะครับคำว่าเกิดเองหมายถึงว่า เราเอา ถุงดำ ก้าเล็กๆมาวางไว้ แล้วรากมันลงดินก็เลยปล่อยเลยครับอันนี้จะเป็นต้นแดงนะครับ ต้นแดงกับอันนี้ต้นผักหวานป่านะครับต้นแดงผักหวานนี่ต้นผักหวานป่านี่ครับ นี่เป็นต้นพะยูงนะครับคู่กันเลยครับนี่ แล้วถามว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการปลูกต้นสวนป่าหลังบ้านครับข้อแรกเลยก็คือ ได้เดินชมต้นไม้นะครับ หรืออย่างที่เขาเรียกว่าอาบป่าครับตรงนี้เป็นทางเดินครับเราก็จะเดิน ตามร่องนี้นะครับนี่อันนี้จะเป็น ยางนาเราเพิ่งตัดแต่งกิ่งครับยางนานี่โตไวมากอายุ4 ปีนะครับ เราตัดแต่งกิ่งเราคือผม กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยผมจะไม่เก็บทิ้งนะครับผมก็จะเอาไว้เลยให้มันเป็นปุ๋ยนะครับอันนี้ก็เป็นต้นยางนาใบยางนาที่เราตัดแต่งกิ่งนะครับ นี่ครับทางเดินนะครับ ตรงนี้จะเป็นพะยอมครับต้นดำๆนี่คือพะยอมนะครับ อันนี้จะเป็นต้นสะแบงครับต้นสะแบงหรือยางกาดครับครับนี่นะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นลังครับนี่บรรยากาศต้นไม้เดินมาชมครับ มีมะม่วงก็มี ปลูกค้าการผสมผสานนะครับ ครับตรงนี้จะเป็น มะนาวครับแต่ก่อนปลูกมะนาวนี่ก็รื้อมะนาวออกปลูกเป็นสวนป่าแทนหมดเลยครับ ยางนาตัวนี้โตไวมากครับปลูกเมื่อปี64นะครับตอนนี้ก็68ก็4 ปีกว่าเกือบ5 ปีละครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นต้นลัง รุ่นนี้ปลูกพร้อมกันหมดเลยครับเนี่ยต้น ให้ดู ความโตไวของแต่ละต้นครับเนี่ยปลูกพร้อมกันเลยครับแถวเนี้ย อันนี้คือยางนาครับโตดีมากเลยยางนาครับอันนี้จะเป็นต้น ลังครับต้นลังครับนี่ต้นลังก็สวยดีครับต้นลัง2ต้นเลยนะครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้ก็ต้นลังเช่นกันต้นลังตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นต้น มะค่าแต้ครับมะค่าแต้ ก็โตดีอันนี้ก็เป็นพะยอมตัวนี้พะยอมครับ ก็แสดงว่าต้นไม้ต้นลังต้นมะค่าแต้ต้นพะยอมก็จะ โตใกล้เคียงกันนะครับโตใกล้เคียงกันแต่ต้นยางนานี่โตดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มดแดงเยอะมากเลยครับมดแดงเยอะเลยครับผมก็ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงมดแดงด้วยครับเพราะมดแดงมันเยอะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นป่าเยอะนะครับมีต้นไม้เยอะงั้นมดแดงก็เลยมาอยู่อันนี้อยู่เองเราไม่ได้เอามาเลี้ยงครับมันมาเองครับ นี่ครับพอดูชมบรรยากาศสวนป่าของเรานะครับ เดินมาเลยครับนี่เดินมา นี่ก็เป็นอีกโซนนึงเนี่ยโซนนี้จะเป็น สวนป่าล้วนเลยนะครับ นี่เยอะมากครับตรงนี้เยอะมากเลยครับนี่ ส่วนแถวนี้ โซนนี้จะเป็นโซนไม้ผลนะครับแต่ก่อนเราก็จะปลูกไม้ผลปลูกมะม่วงปลูกมะนาวครับต่อมาเราก็เอาไม้ป่ามาปลูกแซมครับก็คือจะเปลี่ยนจากแปลงไม้ผลเป็นไม้ป่าให้หมดเลยแถวนี้นะครับนี่นั้น ตัวนี้ก็จะมีทั้งไม้ผลแล้วก็ไม้ป่าเกิดคู่กันครับเห็นไหมครับ มีอันนี้เป็นมะม่วงครับมีมะม่วง นี่ครับตรงนี้จะเป็นไม้ผลนะครับมะม่วงมีกล้วยมีอะไรพวกนี้ นะส่วนนี้ก็เลยผสมผสานกันนะครับซึ่ง พอเอาไม้ผลมาปลูกเราก็เลยไม่ได้ตัดแต่งกิ่งมะม่วงครับมะม่วงนี่จะปลูกก่อนมะม่วงจะปลูกปี63ส่วนไม้ป่าจะปลูกปี64ครับมันมะม่วงก็จะปลูกก่อนครับไหมแต่ว่าไม้ป่ามันก็จะสูงกว่ามะม่วงละตอนนี้เห็นไหมครับอันนี้คือต้น ลังต้นลังนี่สวยมากเลยครับเนี่ยสูงตรงดีมากเลยครับเนี่ยต้นลังนะครับ สูงมากนะครับ แต่ก่อนเราจะตัดแต่งกิ่งมะม่วงแต่ว่าพอเรามาปลูกเป็นสวนป่าเราก็เลยปล่อยธรรมชาติเลยนะครับให้มัน โตตามธรรมชาติครับ เราก็ไม่เน้นเก็บมะม่วงละเราจะเน้นเป็นเลี้ยงมดแดงเลี้ยงผึ้งไปนะครับนี้ มะม่วงคู่กับต้นพะยอมครับอันนี้คือต้นมะม่วง ครับมะม่วงปลูกก่อนนี่พะยอมปลูกที่หลังครับปลูกที่หลัง1 ปี แต่พะยอมก็โตไหมโตแข็ง นี่ครับสูงกว่ามะม่วงแล้วครับนี่อันนี้คือโซน1นะครับ โซน2ตรงนี้ครับโซน2นี้ก็จะเป็นโซนไม้ป่าล้วนๆเลยครับเนี่ย นั้นตรงนี้ก็จะเป็นพวกไม้ มะค่าโมงครับไม้แดงไม้ พะยุงพวกนี้เยอะเลยครับเห็นไหมครับปลูกชิดมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เลี้ยงผึ้งครับนี่เราก็เลี้ยงผึ้งครับ ตัวนี้จะเป็นที่ว่างเพราะว่า มันจะเป็นที่ติดกับคนอื่นครับเราก็จะเว้นไว้ประมาณ 4-5 เมตรเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ไป ลุกล้ำเที่ยงเคียงนะตัวนี้ก็จะเว้นไว้ประมาณ4 เมตรนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ตั้งใจว่าที่ว่างๆเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไม้ทรงพุ่มครับก็คือจะเอากาแฟมาปลูกนะครับมาปลูกแซมตรงนี้ แต่ตรงนี้มันจะเกิดเองนะครับตรงนี้จะเป็นต้น สะเดาต้นสะเดามันเกิดเองนะครับมันก็เลยอยู่ชิดแดนนิดนึง อะไรก็จะเป็นต้นขี้เหล็กนะครับอยู่ชิดแดนนี่ครับ นี่คือลักษณะของสวนป่านะครับ มาเที่ยวป่าได้ทุกเวลาเลยนะครับแค่เดินออกจากหลังบ้านมาก็ได้เจอป่าครับ เวลาที่เราเครียดๆนะครับ เครียดจากการทำงานหรือนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ แค่เดินออกมาข้างนอกครับมาเดิน ชมป่า 2-3 รอบนี่ก็มีความสุขแล้วนะครับถือว่าเป็นการผ่อนคลายนะครับ ได้ออกกำลังกายได้เดินดังนั้นผมก็จะทำที่ไว้สำหรับเดินอ้อมเลยครับเดินอ้อมไปนะครับ จะมีที่เดินอ้อมนะครับ แต่ถามว่ารกทำไมถึงรกครับอันนี้เป็นความตั้งใจของผมเองก็คือ ผมจะไม่กวาดใบไม้นะครับกิ่งไม้ใบไม้พวกนี้ ถ้ามันตกลงมา ผมจะไม่เอาทิ้งนะครับผมก็จะเอาให้กองไว้เลยครับ เห็นไหมครับตรงนี้ เศษกิ่งไม้ใบไม้เนี่ยจะกองไว้เลยนะครับเนี่ยจะไม่เอาทิ้งนะครับ กองไว้ให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ยเลยนะครับเพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่อยู่ในสวนผมก็จะไม่มีการ เก็บใบไม้กวาดใบไม้นะครับเห็นไหมครับต้นไม้ใหญ่มากครับ นี่ทางเดินออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินไปข้างหลังนะครับ ข้างหลังเราเห็นไหมครับ นี่ปลูกป่าเยอะเลยครับเนี่ยต้นไม้เยอะมากนี่เห็นไหมครับ ตรงท่อน้ำนี้ก็คือแต่ก่อนเราปลูกมะนาวนะครับ เราก็เลยมีระบบน้ำนะครับ พอหลังๆมาเราไม่ได้ปลูกมะนาวแล้ว เราปลูกป่า พวกระบบน้ำเราก็ไม่ได้ใช้งั้นเราก็เลยได้ขนเอามาทิ้งไว้แถวนี้นะครับ นั้นพวกท่อพวกอะไรเนี่ยก็ยังอยู่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้เราไม่ได้ใช้ระบบน้ำแล้วนะครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยปลูกมะนาวก็ได้ใช้อยู่ตอนนี้ก็เป็นป่าครับเนี่ย เดินเข้าไปเลยครับข้างหลังเนี่ยยาวไปนู่นเลยครับเนี่ยเป็นทางเดินครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับ ไว้สำหรับเดินออกกำลังกาย เดินพักผ่อนเดินชมต้นไม้คลายเครียดนะครับ เมื่อเราเครียดเรามาเจอต้นไม้เขียวๆเนี่ยเราก็จะสบายใจครับนี่คือบรรยากาศของ สวนป่าหลังบ้านผมเองนะครับ ข้อดีก็คือว่า มีสวนป่าใกล้บ้านครับ อยากมาเที่ยวตอนไหนก็ได้ อยากมาพักผ่อนก็เดินเข้ามานะครับ และที่สำคัญคือการที่เราอยู่กับต้นไม้ มันก็เป็นการผ่อนคลาย ได้พลังเชิงบวกจากธรรมชาติครับ ก็ทำให้เรา มีความสุขนะครับ วันนี้ก็พาเดินชมแบบ รีบๆนะครับ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเจาะลึกนะครับ ต้นไม้แต่ละต้นนะครับที่เราปลูกไว้ มีต้นอะไรบ้าง แต่ละต้นเป็นยังไงโตดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็พามาดูแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมานำเสนอแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ